สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้ครูไม่ได้มามือเปล่านะคะเด็กๆ เห็นไหมคะว่าครูถืออะไรมาด้วย ปฏิทินนั่นเองค่ะ วันนี้ครูจะมาสอนนักเรียนเกี่ยวกับปีศักราชต่างๆนะคะ เรามาเริ่มจากปีพศกันก่อนเลยนะคะ ครูเชื่อว่าเด็กๆคงจะคุ้นเคยกันดี พศนั้นย่อมาจากพุทธศักราช เช่นปีนี้เป็นปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ก็คือ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นั่นเองค่ะ
พศหรือพุทธศักราชนั้นคือปีทางศาสนาพุทธ พุทธศักราชหนึ่งเริ่มนับเมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จปรินิพพาน ถ้าอย่างนั้นปีนี้พระพุทธเจ้าก็ปรินิพพานครบ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ปีแล้วสิคะคุณครู การนับปีแบบพศหรือพุทธศักราชนั้นจะนิยมใช้ในประเทศที่นับถือพระพุทธศาสนาเช่นประเทศไทย
ส่วนในปฏิทินที่ครูถืออยู่นี้ก็มีอักษรย่ออีกอันหนึ่ง ใครเห็นบ้าง บอกครูหน่อยค่ะ
ผมเห็นครับ คศครับ แล้วคศเนี่ยย่อมาจากอะไรหรอครับคุณครู
ปีคศย่อมาจากคริสต์ศักราช ซึ่งเป็นปีทางศาสนาคริสต์ อย่างเช่นปีนี้เป็นปีคศ สองพันสิบเอ็ด หรือคริสต์ศักราช สองพันสิบเอ็ด นั่นเองค่ะ การนับปีคศหรือปีคริสต์ศักราชนั้นจะเริ่มนับตั้งแต่เมื่อพระเยซูประสูติเป็นคศหนึ่ง ซึ่งคศหรือคริสต์ศักราชนั้นจะนิยมใช้ในประเทศที่นับถือศาสนาคริสต์ และยังเป็นศักราชสากลที่ทั่วโลกนิยมใช้กันอีกด้วยค่ะ
นักเรียนคะ นอกจากพศหรือพุทธศักราชและคศหรือคริสตศักราชที่ครูสอนไปเมื่อสักครู่นี้ยังมีอีกหนึ่งศักราชที่นักเรียนยังไม่คุ้นเคยกันใครตอบครูได้บ้างคะ ไม่รู้ค่ะ หนูรู้ค่ะ ปฏิทินที่บ้านหนูมีบอกเป็นพศค่ะ ถูกต้องเลยค่ะ ครูมีปฏิทินอีกแบบหนึ่งเป็นของศาสนาอิสลามนะคะนักเรียนอาจจะยังไม่คุ้นเคยกัน ครูจะบอกให้ว่าสำหรับประเทศที่นับถือศาสนาอิสลามนั้นจะใช้ปีฮศค่ะ ซึ่งย่อมาจากฮิจเราะห์ศักราช โดยจะเริ่มนับจากปีที่นบีมุฮัมมัดอพยพออกจากนครเมกะ พศหรือฮิจเราะห์ศักราชนั้นจะนิยมใช้ในประเทศที่นับถือศาสนาอิสลาม ทีนี้นักเรียนพอจะรู้เรื่องปีพุทธศักราชกันแล้วใช่ไหมคะ ว่าเรามีนับอะไรกันบ้าง มีพุทธศักราช คริสต์ศักราช และฮิจเราะห์ศักราชค่ะ มาพักเล่นเกมสนุกๆกันสักครู่ก่อนนะคะ กับเกมจับคู่ค่ะ เอาละค่ะน้องๆ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องพุทธศักราช คริสต์ศักราช ฮิจเราะห์ศักราช ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เรามาทบทวนกันอีกครั้งนะคะพศหรือพุทธศักราช จะเริ่มต้นเมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จปรินิพพาน การนับปีแบบพศหรือพุทธศักราชนั้น นิยมใช้ในประเทศที่นับถือพระพุทธศาสนา ส่วนคศย่อมาจากคริสต์ศักราช โดยเริ่มนับตั้งแต่เมื่อพระเยซูประสูติ ซึ่งจะนิยมใช้ในประเทศที่นับถือศาสนาคริสต์ และฮศย่อมาจากฮิจเราะห์ศักราช เริ่มนับจากปีที่นบีมุฮัมมัดอพยพออกจากนครเมกะ นิยมใช้ในประเทศที่นับถือศาสนาอิสลามค่ะ น้องๆ คะ และตอนนี้ได้เวลาร่วมสนุกกับกิจกรรมฉายเดี่ยวของเราแล้วนะคะ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนข้อไหนกันแน่
ให้น้องๆเลือกตอบคำถามต่อไปนี้ให้ถูกต้อง พศย่อมาจากอะไร พุทธศักราช ข้อใดเป็นชื่อเต็มของฮศ ฮิจเราะห์ศักราช
ปีคศหรือคริสต์ศักราชเริ่มนับเมื่อใด
พระเยซูคริสต์ประสูติ
เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนจากการดูวิดีโอวิชาประวัติศาสตร์นะคะ เรื่องที่มาของศักราชนะคะ นักเรียนมีความเข้าใจกันไหมคะ ถ้านักเรียนเข้าใจแล้วนะคะ ครูมอบหมายให้นักเรียนทำใบงานนะคะที่ครูได้แจกไปนะคะ วันนี้เริ่มจากใบงานที่หนึ่งนะคะ ใบงานที่หนึ่งก็คือที่มาของศักราชนะคะ ข้อมีทั้งหมด หนึ่ง สอง และก็สามข้อนะคะ พุทธศักราชหรือพศคืออะไรนะคะ เริ่มใช้เมื่อไหร่ ส่วนใหญ่ศาสนาอะไรใช้นะคะ ต่อไปคริสตศักราชหรือคศ เริ่มใช้เมื่อไหร่ แล้วก็มีศาสนาอะไรใช้นะคะ ต่อไป ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นศาสนาอะไรใช้นะคะ แล้วก็ต่อไปฮิจเราะห์ศักราชนะคะ หรือฮศนะคะ เริ่มใช้เมื่อไหร่ ส่วนใหญ่